วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับวัดโคกเตาเหล็ก ลุมปุกท่าช้าง ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านเตาเหล็ก ตำบลกุดโบสถ์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา ด้านหน้าก็จะมีเท้า องค์ท้าวเวสสุวรรณได้ ดูแลอยู่ทั้งสององค์นะครับ สถิตอยู่ที่ วัดโคกเตาเหล็ก ลุมปุกท่าช้างนะครับ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ องค์สถิตอยู่ที่วัด โคกเตาเหล็กท่าช้าง นี่คือองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ สถิตอยู่ที่หน้าวัด บ้าน โคกเตาเหล็กท่าช้างลุมปุกนะครับ เข้ามาด้านในด้านขวามือ ก็จะเป็น พระปรางนาคปรกนะครับ เป็นศาลาสามัคคีธรรม มีพระปรางนาคปก อยู่ด้านใน นี่คือหอระฆังที่วัด บ้านโคกเตาเหล็กท่าช้างลุมปุกนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณ กุฏิเจ้าวาดซึ่งเป็น สำนักงาน เลขานุการเจ้า คณะอำเภอเสิงสางนะครับ ที่ติดต่องานของคณะสงฆ์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา ภายในบริเวณวัดก็จะเป็นต้นสาระอยู่ด้วยนะครับ ด้านหน้าศาลานะครับ บริเวณด้านหน้าศาลา ที่เป็นหอฉันก็จะมีน้ำตกอันสวยงาม ให้เราได้เยี่ยมชม เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ท่านเจ้าวาดได้รังสรรค์ให้กับญาติโยมได้ พักผ่อนหย่อนใจได้มาเยี่ยมชมด้วย ได้มา ดูได้มาชม ไม่เฉพาะแต่เรื่องธรรมะปฏิบัติเท่านั้น ภายในศาลาหอฉันนะครับ เยี่ยมชม กราบนมัสการพระแก้วมรกตองค์จำลองที่วัดบ้านโคกตะเหล็กท่าช้างลุมปุกนะครับ นี่คือด้านหน้าอุโบสถของวัดโคกตะเหล็กท่าช้าง นี่คือด้านทิศตะวันออกของอุโบสถวัดโคกตะเหล็กท่าช้างลุมปุกนะครับ ซึ่งได้ บูรณะปฏิสังขรณ์กันขึ้นใหม่ใน ยุคของ ท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน ซึ่งวัดโคกเตาเหล็กท่าช้าง ลุมปุกนี้เป็นที่ ศรัทธาของพี่น้องทั้งสามชุมชนไม่ว่าจะเป็นบ้านเตาเหล็ก ท่าบ้านเตาเหล็กท่าช้างบ้านหนองลุมปุกนะครับ เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของ พุทธศาสนิกพุทธศาสนิกชน และนี่คือ วัดโคกเตาเหล็กท่าช้างหนองลุมปุก